ต้องเทเป็นกิโลนึงห่างออกไป เพราะทำไม เพราะมีคนน่ะยากดีมีจนทุกคนน่ะขอมาส่งคู่ปูน ส่งห่างกันไล่กันไปเรื่อยๆ จะเอารถมาเทใกล้ๆ เอากระบะมาเทใกล้ๆนะ หรือยกสูงๆเทใส่พิมพ์ก็ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าคนอยากจะมาร่วมบุญกันเยอะ พอไปไปมามาครับ ระหว่างทำไปมีเศษเหรียญเนาะจบหัวใส่ลงไปในคู่ปูนนะผ่านไป มีทองหยองอ่ะรู้สึกว่าฉันไม่อยาก เสียสละ เดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งเขาจะซ่อมพระเนาะ พระแบบ จะบูรณะพระนะ มันมีเงินมีทองเอาไว้นั่น ให้คง ศาสนาพุทธอยู่ไปได้ตลอดคิดอย่างนี้จบใส่หัวใส่ มีแต่เรื่องดีๆใส่ทำกันไม่รู้จักเหนื่อย ไม่เกี่ยงกันว่าใครทำมากใครทำน้อย ขอมาช่วยยืน คนมาเพิ่มอีกกระเถิบกระเถิบอยากให้ทุกคนได้ช่วยทำ พ่อครับเขาบอกว่าศีลนี่ยังหอมทวนลม ถ้าคนดีๆมาอยู่กันเยอะๆภพภูมิดีๆเขาก็มาอนุโมทนา พอเขามันมาอนุโมทนาเสร็จคนก็มายังมากวาดทุกวันมานั่งสมาธิทุกวัน คนมานั่งสมาธิก็สงบ คนมาขอพรก็สำเร็จ นะคนมากวาดก็สบายใจ พ่อดูสิครับ มันมีแต่แรงบวกอะครับ มาเสียสละ ใครมานั่งก็สงบ คนเลยมาทำความสะอาด มานั่งก็สงบ ก็เลยมาเสียสละ มานั่งก็สงบ มันดีขึ้นเป็นแบบอย่างนี้
บัลลังก์ครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับพ่อ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่จะจบแล้วให้พ่อไปนั่น แต่พ่อดูตรงกันข้ามสิครับ ที่ที่มันร้อนนะคนเห็นแก่ตัว อยากจะได้แล้วก็มาทะเลาะกัน แล้วก็ไม่มีใครได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีใครเคยมีความสุข แล้วก็มาทะเลาะกัน มันตรงกันข้ามเลยพ่อ หลวงพี่เหมียวเคยเล่านิทานให้เด็กฟัง หลวงพี่ฟังแล้วเกือบน้ำตาเล็ด บอกว่าสวรรค์กับนรกเนี่ยนะ มันมีของกินบนโต๊ะเนี่ยเหมือนกัน นะครับ ช้อนเนี่ย นะครับ แต่ มันคล้ายๆกับโลกเนี่ย มันมีโต๊ะนะครับ แล้วกับข้าวเต็มไปหมดเลยพ่อ อ่ามันมีช้อนยาวๆอย่างนี้ครับ ช้อนยาวๆอย่างนี้ แล้วต้องตักข้าวกิน ปรากฏตักกินมันยาวเกิน มันเข้าปากมาได้ นะ ไปสวรรค์กับไปนรกเนี่ยนะครับ มันมีโต๊ะเหมือนกัน มีช้อนเหมือนกัน ไอ้ที่หนึ่งอะครับพ่อมันอดโซอดอยาก อีกที่หนึ่งอะ อิ่มนี้พี่มันกันทุกคนเลย แล้วมีความสุข มันสามัคคี มันดีกันจัง พ่อครับทำไมเจ้าคนที่อยู่สวรรค์มันได้กินข้าวกันทุกคน ไอ้คนอยู่นรกมันไม่ได้กินกันสักคน มันเป็นยังไงล่ะครับ
อยากเป็นอะไรจะได้ ทำยังไง อยากเป็นอะไรจะ
มันคิดอย่างนี้ครับแม่ เราเฮาก็จะตักเข้าปากเฮาแล้วมันตักไม่ได้ช้อนมันยาวเกิน ใช่ไหมครับ แต่คนคิดเป็นนะครับเขาป้อนคนอื่นครับ และต่างคนต่างป้อนกัน จะกินอะไร เอาผัก เอาอะไร เอากล้วย อ่า มันยาวป้อนกัน
เออ ก็สวรรค์
มันยาวเกินกว่าจะป้อนปากตัวเอง แต่มันไม่ มันพอดีป้อนปากเพื่อนเด้
อ่ามีแต่อิ่ม
ปรากฏว่ามันอิ่มทุกคน
พากันอิ่ม
แต่ถ้าจะเอาเข้าปากตัวเองมันเข้าไม่ได้สักคำอ่ะ แต่ป้อนกันทุกคนมันอิ่มหมด เพราะฉะนั้นสวรรค์กับนรกนั้นหน้าตามันเหมือนกันน่ะ มันต่างกันแค่คนคนหนึ่งอะคิดถึงกับตัวเองแล้วมันเอาอะไรเข้าปากตัวเองไม่ได้เลย กับอีกคนหนึ่งมองชาวบ้านว่าเขาจะเอาอะไร มองมาอีกทีนึง อ้าวส้มมาเหรอ อยากกินพอดี แล้วก็มองต่อว่าใครอยากเอาอะไร ดูแลคนอื่น แต่ตัวเองกลับอิ่ม เพราะต่างคนต่างดูแลกัน นะครับ วันนี้หลวงพี่ว่าหลวงพี่เจอคนที่ได้ดูแลชาวบ้าน อย่าลืมดูแลกันเด้อ ถ้าเราทำกันอย่างนี้นะครับ ที่ไหนมันร้อนอ่ะ แต่ที่นี่มันไม่ร้อนมันเย็น
บ่แม่นบ่แม่นผ้าถุง
นะครับ อย่าลืมนะครับ สวรรค์กับนรก มีของเหมือนกัน แต่คนที่อยู่ที่นั่นใจมันไม่เหมือนกัน นะครับ มีของเหมือนกันอาหารดีๆ แต่คนหนึ่งหิวตลอด คนหนึ่งอิ่มตลอด นอกจากอิ่มข้าวนะ มันยังอิ่มใจด้วยมองโอ้ขอบคุณนะที่ป้อนฉัน หันไปอีกทีนึงว่าคนนั้นก็ขอบคุณฉันที่ป้อนเขาน่า เข้าใจหลวงพี่นะครับ
เข้าใจครับ
น่ามัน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 ไม่ยากเลยนะครับ แล้ว เราอยู่ตรงเนี้ยอย่างที่หลวงพี่บอกนะครับ หลวงพี่เราไม่ได้เป็นผู้ใหญ่คำว่าผู้ใหญ่เนี่ย คือคนที่บริการคนมากที่สุด เห็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ปกติเขาชอบทำว่าผู้บริหารอยู่ข้างบนแล้วหัวแหลมๆมีอยู่นิดเดียว จริงๆแล้วของจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นหัวคว่ำคือเราอะแบก
แบกรับ
รองรับทำให้ทุกคนอยู่หมด แต่ไอคนที่แบกเนี่ยถามตรงๆมันได้อะไร มันแข็งแรงที่สุดครับ ใจมันแข็งเพราะมันอิ่มในบุญ ไปไหนตอนไหนเนี่ยมันมันที่มันแบกได้อย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ฐานมันเล็กนิดเดียว มันจะไม่สั่นคลอนเหมือนคนเคยทำนามาเจออย่างเงี้ยเหรอหมูหมู เอ่อวัยวัยรุ่น หลวงพี่เลี้ยงก็ผมกลัวเลยอ่ะ คือคนเคยทำดีมามัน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 องอาจในความดีเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นที่เรามาทำเนี่ยเราเข้าใจธรรมะเต็มไปหมดแล้วแล้วคำว่าเสียสละ มันไม่รู้มันเรียนกันยังไงอะสู้มาทำไปเลยดีกว่า จบเลยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ
อืม แล้วก็มีคุณค่าอย่างนี้
แม่ครับสักครู่นี้หลวงพี่ได้ยินบอกว่ามีของดีให้บ่อาจารย์ แม่ได้ของดีกันหรือยังครับ ต้องรอใครรดน้ำมนต์ให้ไหมครับ หลวงพี่เห็นมันผุดออกมาเป็นเม็ดๆ ต้องรอใครลดเหรอครับ ความดีมันลดเราครับ นะความดีมันลดน้ำมนต์ให้กับตัวเราเอง แม่ครับจำได้ไหมครับ ตอนที่พาไปหลวงพี่บอกว่ามันมีพระพุทธอยู่กลางใจ ถ้าเราเป็นคนเสียสละ วันนี้ไม่ใช่พระสงฆ์ลดน้ำมนต์เนาะ เหงื่อเม็ดๆที่หลุดออกมาตามตัวเนี่ยพระพุทธเขาลดให้ ร่างกายเทียนที่มันรอวันดับนะ พระพุทธท่านลดให้
เมื่อกี้ทำงานไปเห็นแม่แดดแดดออกเดี๋ยวมันก็เป็นฝนลงมา
เทวดาลดให้เนาะ
อ่าเขาลดให้
แปลกนะมันมี
อ่าเขาลดให้